น้ำมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย
มา
ผมของไอโฟนผมด้วย
ไอ้นนท์ก็มาโน้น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 มา
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
ไอ้นนท์ก็มาแล้ว มาแล้ว
ของ iPhone ผมด้วย
ผมยังไม่เคยล่องเลย
เขาบอกว่า iPhone 10 มันกันน้ำได้1 เมตร
มาทดสอบเลย
ก็ไม่อยากพัง <laughs> อยากได้คลิปดีๆต้องลงทุน กล้อง GoPro เอามาไม่ทัน
คือถ้าน้ำป่ามาก็เป็นประมาณนี้เนาะ
หนักกว่านี้ หนักกว่า
พอน้ำป่ามาเดี๋ยวบอกให้ดูที่รีสอร์ทขึ้นเสมอปูนเลยแต่ว่ามันเร็ว มันไหลเร็ว แต่ละคนก็กลัวหัวตกเหมือนกันแหละ
เย็นอยู่นะครับ
รอดไหมเนี่ย
เย็นอยู่นะ
ผมก็ต้องป้องกันเขา
แต่ไม่ก่อนหน้าสนุกกว่านี้ทั้งจีนทั้งฝรั่งชนกันมั่วทั่วหมด โอเคไปกันต่อ กัปตันเท้าอย่าลุ้นนะ
น้ำเยอะมากเลย น่าจะลงจากตรงนี้
อะไรจะได้
ไปหนาวนี่แหละ
หนาวจริง
หนาวอ่ะ
ชู ถึงแล้ว เล่นก็ ผมพยายามเอากล้องหนีน้ำนะ
หนาวรู้
เนี่ยมาลงน้ำมันไม่หนีไม่ได้อะ
เอาแล้วคอมไปนู่นหรอแมว
ไม่น้ำมันหนาวน้ำมันไม่เยอะดีบุกอยู่
เขาให้เรานำ
โย้ย รองเท้า
เอาแล้วก็แล้วไว้เด็กอะไรเรือ ว้าว
โอ้
อย่าได้อย่าได้อย่าได้บ้านเลย น้ำมะน้ำมะ เพราะว่าโอยร้องเรือนนะถ้าเรือนเดียวไม่พอ
โอ้โห หนักเลย
ทำไมนั้นมันไม่มาในมาเรือมันติด
เนี่ย น้ำ
โอ้เนี่ยนะว้าว กว่าหลังมันชอบเลยนะแบบนี้ โอ้เหมือนขึ้นในทะเลเลยดูอะ โอ้ โอ้
น้องนันไม่กรี๊ดบ้างเหรอลูก กรี๊ดซะหน่อยไว้อะไรเนี่ยฮะ
จะไปตึกกันดีเลย
ด้านหลังนี่
คือคงเสียงเลย
ของเราไม่มีของเสียง ของเราเนี่ย
แล้วเยี่ยม
พาเขาป่าเลย พาเขาป่าเลย โอ้ดอกนี้นะครับผม ดอกนี้เข้าไปนะครับ เย้ โอ้ย ไอ้ชู โอ้โห โอ้ย
น้ำมา
ไม่เกรงใจกล้องเลย เกรงใจสักนิดหนึ่ง ครั้งแรกนะน้องนัน ครั้งแรกเป็นไง
ก็ฝืนเดียว
<laughs> ตื่นเต้นในใจอะฮะตื่นเต้นในใจวะเนี่ย
มีมันกันนี่แม่ เล่นจัง
<laughs>
โอ้นก เครื่องบินนะ
เครื่องบิน ในภูเก็ตอะเอเชีย
โดรน
อ๋อ
โดรนเหรอ
ไม่เครื่องบิน เอเชีย
อ๋อ
มันเริ่มร่อนลงแล้วมันเหลือกี่ล้าน
บึงบินดูว่านก
จริงมันนกเลย
มันเหลือกี่ล้าน
วันหลายรอบ
โอ้ย้าย
วันนี้อะไรยักษ์
ย้าย
ไปต่อนะครับ น้ำมาแล้ว
สมมติว่าแบบน้ำมันใหญ่นี้ตลอดเนาะได้อยู่
ปล่อยเบิร์นมาหน่อยจุกอุดไม่แน่น
เว้ยมาเดินเข้าป่าเลย
เขาเจาะลมยางเราแล้ว
เราต้องเดินเข้าป่า
เอา
นี่เฟี้ยวเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
นี่มันดี ตั้งแต่จะขึ้นอย่างเงี้ย ถึงแล้ว
ไม่
ยัง
ยังอยู่ไกลอยู่
ยังไม่ถึงกิโลเลย
มันกี่กิโลนะแค่
โลน้ำ
เฮ้ยครึ่งทาง
ยังไม่ขึ้นทางโลน้ำ
กำลังมันเลยพี่เอ้ย ไปต่อครับไปต่อนะครับ เอ้ย
โอ้เข้าป่า
โอ้ เข้าป่า
ไอ้นุ่งเข้าป่า น้ำนั่นอ่านหน้าให้เขาหน่อย
อันน่ะ
แม่ยกมาถ่ายรูป
ไม่ทันละ
น้ำมาไม่ทัน
เราไว้
โน่น มันลอยน้ำ
เอาจอดกินข้าวห่อก่อน
เข้าหอ
จอดกินข้าวห่อก่อน
เข้าลิง
กินข้าวก่อนกินข้าว
น้ำเหรอแต่ถ้าคนเหนือก็จะบอกกินข้าวตอน
อันนี้กินข้าวห่อ
เอา เอามา มันจะไปถึงแล้วนั่นเยอะ
เดี๋ยวมีเด็กมาเสิร์ฟ เดี๋ยวมีเด็กมาเสิร์ฟกับข้าว
น้องตั๊กน้องตั๊กถ่ายบอกไว้แบบนี้เหรอ อ๋อไลฟ์สดอยู่เหรอน้องนันน้องนัน
ไม่ได้ไลฟ์สดครับ
กลัวไหมลูกกลัวไหมครับ
ทำไมเดือนไม่ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์ไม่ถ่ายคลิปไลฟ์สดไม่ได้ไม่มีสัญญาณ
อ๋อ ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเหรอจริงเหรอแต่หน้ามันก็กลัวเลย
หน้าซีดมาแล้ว
หน้าไม่ตื่น
หน้าไม่ตื่นเลยลูก
สงสัยนอนน้อยครับ
นอนน้อยอยู่แล้วทั้งปีเลย
นั่น
คนท้ายเนี่ยอยากเห็นหน้าได้อะลูก
เปล่าครับ
ถ่ายคลิปใช่ไหมไม่ได้
คลิปครับ
รอบนี้คือฮึกเหิมมาก
โอ้เฟี้ยวทุกคนครับ แม่นี่เฟี้ยวทุกคนจะบอกให้
เดี๋ยวคืนนี้เต้นกันมั่วทั่ว
คืนนี้หมดฤทธิ์
คืนนี้สว่างไหมวะผมว่าไม่สว่าง
ไม่น่า
ไม่น่าสว่างก็อายุขนาดนี้นะ เหมือนแขกอสมอายุขนาดนี้หมดอะที่มาเข้ามามัน เรื่องมันแบบ
โอ้โหติด
ติดแล้วติดแล้ว เอาถือไว้ให้ไป
เอาแล้ว
เนี่ย
ติดแล้ว
อันนี้มันกว่าอีก
มัน
มันไว
ติดไปไม่ได้
อยู่อย่างนี้แหละ
เอาโดนแล้ว
เฮ้ย ติดหิน
แรมเลย
ติดหิน
นี่ถ้าไปที่เนี่ยวิ่งบอลตรงก็ได้ กระทิงกระทิงโอ้ย โอ้กระทิงปลากระทิงปลา
โอ้ ไม่น่าจะป่า
กระทิงปลา
มีเชือกด้วยนะ
ไม่น่าป่า
เอาไล่กันมาแล้ว
โอ้ เบรกไม่มีต้องเบรกกับหิน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ไอเหลือมโดดลงมา
มีอยู่ด้วย
ถ้ามารัดคุณทีก่อนได้ป่ะจะเหลือไหม ก็เอาเหลือมตัวเมีย
ตัวใหญ่นะเพราะมันอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่ใช่ เอากิ่งไม้
หัว
ถ้าไม่ลำบากไม่ใช่ล่องแก่ง
เนี่ยแหละ ของแท้ของแท้แน่นอน
เดี๋ยวน้องนันลองดูนะเราไปถึงรีสอร์ทก่อนน้ำจะไปถึง
เดี๋ยวเราจะแซงตรงนี้ครับ โอ้
มันคือเราไปถึงก่อนน้ำอีก
โอ้
ครับ เรานั่งรถไปที่รีสอร์ทอ่ะ
เราไปจุดของนั้น
เราไปถึงก่อนน้ำ
โว้ โว้ โอ้
มีหิน เนี่ยมันสั่น อ่ะ ได้โอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ให้ลงเล่นน้ำตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ที่จุดพักเหรอ
ไม่รอน้ำรอน้ำตรงนี้มันเป็นวังใหญ่มันรอน้ำ
เดี๋ยวรอน้ำก่อนนะครับผม โอ้แม่แม่ในวีดไว้น่าดูนะฮะ
ตรงนู้น น้ำมันเย็นเพราะอะไรมันมีแร่ดีบุกอยู่ข้างล่าง จะเป็นเหมืองแร่ดีบุกข้างล่างมันจะน้ำมันเลยเย็น